Honda City อี เอช อี วี อาร์ เอส คันนี้สีขาวแพลตินัมค่ะ ราคา แปดแสนเก้าพัน บาท เป็นราคาที่รวมค่าสีเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถที่เพิ่งลงใหม่จากโรงงาน และว่างอยู่พร้อมส่งมอบสำหรับท่านใดสนใจพร้อมรับนะคะ ติดต่อเซลเมได้ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็รับคันนี้ได้เลย ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์เมย์มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่ และมีบริการจัดส่งรถให้ถึงบ้าน หากลูกค้าไม่สะดวกมารับนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งก็ติดตั้งโดยช่าง Honda ทุกชิ้น มีรับประกันให้ เมย์ดูแลให้เองทุกขั้นตอนก่อนรถถึงมือลูกค้า ค่าใช้จ่ายก็โอนเข้าบัญชีบริษัท ได้รับใบเสร็จทุกยอด ปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเดือนนี้พิเศษค่ะ กับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ชุดแต่งแท้จัดเต็ม และรับรถได้เลย สนใจอย่าลืมทักหาเซลเมโคราชฮอนด้านะคะ